ครับตอนนี้เราก็มาถึงที่ เราต้องการแล้วครับ คือจุดลื่นๆนะครับ ของ สนามเทรลแห่งนี้นะครับ ก็เป็นป่าไผ่นะครับ ลักษณะของ ความลื่นก็จะมี ตั้งแต่นู่นเลยครับ ดูร่องรอยนะครับ ป่าไผ่อย่างใหญ่เลย นะครับโอ้โห สวยงามมาก นี่คือไผ่นะครับไผ่อยู่ในที่ป่าจริงๆนะไผ่ป่า โหสวยจริงๆลำเบลอเลยนะ เดี๋ยวเรารอนักวิ่งลงมานะครับ เราจะถ่ายกันนะครับ
ตายภาพเละ ไปยังไงเนี่ย ไปไม่ถูกแล้ว โอ้ยโอ้ย
ระวังครับระวังระวัง
ไว้ ตากล้องจะมาทำแบบนี้กับเราไม่ได้ หน้าเราเงียบมาก
สไลด์ไปหาตากล้องเลย
ผมอยากได้ท่าลื่นนี่แหละ
พี่อยากได้รูปสวยๆหรือรูปอุบาทที่ออกอยู่ได้เลย
แค่นี้เดียวก็พอไม่เยอะขนาดนี้
พี่อยากได้รูปสวยๆหรือพี่อยากได้รูปอุบาท
ผมอยากได้รูปเป็นธรรมชาติครับ ที่พี่ลงมาจากนู่นเป็นลงยังไง
ธรรมชาติลงโทษ
ปึ๊บ โอเค
ค่อยๆครับค่อยๆลงไปเรื่อยๆครับ ที่ปลอด
ใช้วิธีถ่ายวิดีโออ่ะ
โอ้โหพี่
ทั้งวีโอและภาพนิ่งครับ
โอ้โห
โอ้โหพี่เขาลงแบบชำนาญมาก
ไหลละไหล เกือบ
เนี่ยอย่าชม
นั่นแหละพี่
หมดแล้วหมดแล้ว ตรงนี้หมดแล้ว
หมดแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ แล้วก็มีข้างหน้ามีลำธารจะลงยังไงก็แล้วแต่ข้างหน้ามีลำธาร
โอเค
บอกไปก่อน
กำลังเลงก่อนว่าจะลงยังอีท่าไหนเนี่ย
นี่ไงลงท่านี้ เขารอท่านี้อยู่
รอท่านี้เขาอยู่ละสิ เดี๋ยวช่างภาพไม่ได้ภาพถูกใจ สไลด์ไปสองที
ไปพี่ก็สามารถไปลำธารได้
อย่างนี้แหละ สไลด์ดีกว่า
ปลอดภัยกว่าครับ
มันเละมากเลยอ่ะ โอ๊ย อ๋อ
จุดนี้พี่ไม่ควรถ่ายหนูอะ หนูขอเสียสละ ให้คนอื่นไปจุดนี้ หนูไม่เอาลูก
พี่ไม่ได้ถ่ายรูปพี่ถ่ายวิดีโอไว้
น่าจะทางดียังอ่ะ
ใกล้แล้ว
โอ้ย อัดไว้แล้วก็ส่งให้แน่
โอ้ย
ช็อตเมื่อกี้อยากเห็น
พี่อย่าถ่าย
ครับ
หนูไม่กล้าลงเนี่ยหนูจะลงแบบเป็นตัวเองพี่ถ่ายไว้หนูต้องลงแบบสวยอีกรำคาญ
ก็ลงแบบเป็นตัวเองนั่นแหละลงแบบไหนที่เราลงมา
แหกแข้งแหกขาเลยนะ ยกขาสูงเลยนะลงแบบเป็นตัวเองสไลเดอร์แบบยกขาสูงเลย
เมื่อกี้ไม่เห็นเหรอผมยังลงแบบเป็นตัวเองเลย พึ่มเลย นี่ สุด สุด มันต้องอย่างนี้
ไปหาที่เดิน
อย่ามาพี่ลื่นกว่าทั้งนั้นอีกจริง เมื่อกี้เนี่ยไม่เห็นได้เนี่ยคุบหนู3 ตัวแล้วเนี่ย ไม่ต่างกันแต่ว่าอันนี้ยังไม่รู้ว่าเดาไม่ได้ว่าลื่นหรือไม่ลื่น แต่ของพี่ยังรู้ว่ามันลื่น
ค่อยๆไปนะคะ โอเค
หมดแล้วครับหมดแล้ว
หมดลื่นแล้วเหรอคะ
หมดลื่นแล้ว
หมดแล้ว
เนี่ยถึงเนี่ยลงไปหมดแล้ว
พี่หนูขอรูปหนึ่งได้ไหม
ได้เดี๋ยวแป๊บนึง
มีตรงนี้นะยังมีกล้อง
โอเคครับ ก็นี่แหละผมก็มาถ่ายพี่นี่แหละ
อันนี้ค่ะ
เรื่องไปไม่เป็น
ทาน
ไปไม่เป็นเรื่องเข้าว่านี่ป่าจะไม่ให้เรื่อง
โอเค
แต่ว่าถ่ายรูปต้องเก็บไว้ก่อน ถ่ายรูปต้องเอาซะหน่อย ติดหรือวะ
ไปเลยครับไปเลย
มันไปไม่ได้อ่ะ
ไปเดี๋ยวผมก็ลงไปแล้วพร้อมกัน